หาก็มาแต่ปากซ่องเนาะกินข้าวแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงกำลังสองโมงเนาะสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนบ่ายจ้าเนาะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกอยู่อันงานอยู่เฮือนดองเนาะญาติพี่น้องก็สิมาโฮมมารวมกันอยู่พี้แหละเพราะว่ามื้อแลงก็มีผูกแขนน้อยเนาะมื้ออื่นก็แห่เขยไปส่งแล้วก็จบ
สบายดีทุกคน
เป็นจั่งใดตื่นเต้นอยู่บ่สิได้ใส่ชุดเจ้าบ่าวล่ะ
โคตรตื่นเต้นเลย
โคตรตื่นเต้นเลยเพิ่นว่าป้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางครัวเด้อพี่น้องอะนะอีแม่เฒ่ากำลังเข้ามาเนาะยามมื้อแลงนี่ก็มื้อนี้มีเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะอันนี้อีแม่กำลังเตรียมอันจักบังฮงก็ตำตำลิ้นแหละตำแบบว่าซุมกันกินเล่นสินะเนาะก็มีแต่เอื้อยแต่น้องเจ้าของนี่
เอาจักรจันทร์น่ะยังบ่ทันได้ห้อง
ต้นหอมผักหอมที่อัน
เป็นนางนะนะ
ซื้อมา
เต็มกระซ้ำบักใหญ่ๆน่ะ
พี่
นางอ่อนนะ
เว้าอะไรกันสบายดีสบายดีอืมอืม
โลละจักแสนนะนางน่ะโลละสองแสน
อืม แม่นี่แนวกินแล้วนะแซงสิว่าอะไรวะแซงจ้ำเฮาหน่อยเอ้ย
ให้กินแต่ขนมนี่บ่บาด
เอา
พ่อบอกเรากินขนมขนมขนมให้เรา
กินแต่ข้าวกับขนมเลย
คุณยายขาดสารอาหารแล้ว
ไปคุณหน้าเป็นเนียนมะเขือก็ยังกินเนียนมะเขือเนียนมะพริกบ่แม่นเนียนมะเขือบ่พี่
เจ้านี่ก็กินแต่ขนม
เจ้าของหากินแต่ขนมได้เนาะหมักใหม่กะคันซื้อมาให้กะจัก
เออบ่ได้ซื้อบัก เออ กินบ่ได้บักม่วง
เรากินหยังบ่ได้บางม่วงก็กินเจ็บท้องเนาะ
อยู่ให้เรากินนะ
เอ้าอันนี้มี เอฟ ซี ซื้อให้เนาะมีเอื้อยที่อยู่เมืองนอกพู้นแหละบอกว่าให้ซื้อขนมมาให้คุณยายซ้อนเลยเสือนี่เพราะว่าเราเป็นคนมากิน
กินยังก็เจ็บท้อง
กินได้แต่อันนี้จ้ะ
เอามักเดือมาลงมาต้มซุปให้เรา
ทางนี้คุณตากระจากนะทางนี้กัน
สองกล่องนะคะ
ยาย
ว่าอย่าง
ไปกินนั่นน่ะนะ
เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเป็นบุญเป็นกุศลที่ซื้อขนมใหม่เดี๋ยวกินแต่ขนมนี่บัดนี้
ไข่บ่
เราประท้วงแล้วเอื้อยแล้วก็มีขนมกับเงินห้าร้อยบาทเนาะให้อีแม่เฒ่า
เอา
แม่เฒ่าสิไปทำบุญเนาะ
เอาเราอยากคือกันแล้วขนมเนาะ
ไปทำบุญได้มื้ออื่นนี่
เอาไปมื้อนี่บอกมื้ออื่นจังได้ค่าดองร้านเจ้า
มื
เออ
อ
เช้าละติเจ็บท้องละได้แห้งละติ
บ่เช้าก็เช้าทำนี่ก็ไปได้
คันอยากไปนะพี่น้องเออใจมากเนาะสิไป
จะไปโทรบ่ ไป
ให้เงินไปวัดแล้ว
ไปโทรห้องก็มานี่
ไปโทรแล้วเขาว่าได้อีบุตรวันแล้วก็
เริ่มมืออื่นนี่
มักใหม่นะซื้อบ่ได้ย้อนหวาน
ห้อยมือก็จังไป
เรากินหยังบ่ได้ปารีได้ป้ามาพี่ป้า
คันมันอยากให้ไปมันก็เช่าแต่ว่าพี่
แป๊บแป๊บเดี๋ยวแป๊บมาอยู่ทางปารีพี่
ทางแม่พอถามฟ้าว่าจะตับเพชรแล้วเด้ออีลอย
จับเพชรเด้อมาห้องนะภาษาช้าว่า
มือแล้วมืออื่น
นี่เด้เอาไปตามรถ
เขาลืม
อันนี้นะ
พันคือเก่า
ทำจำปืนก็เอา
ของเอื้อยเนาะบ่ประสงค์ออกนามพี่น้อง
เวทนะมันบ่ได้ไปก็
ก็เป็นคนเดียวกันกับอันนี้หูหูเบื้องหลังสิหูแต่เฮานะอันนี้เอื้อยเพิ่นซอย
มันยาก
แล้วเอิ้นจีแล
อันปาลีอีแม่ <laughs> อีแม่เฒ่าเนาะ
มันไปบ้าไปค่อยนี่บอก
เอิดปาลีเฮ้ย เอาก็ว่าแต่ปาลีเดี๋ยวเรามานั่งนี่ไปแล้วผัดแม่เฒ่าลีมา
ปาลีไม่เท่าลี
มาแม่อีนี่นะ มันใส่ดอก
เออเขายังสิตอบมาสิแบ่งเงินให้นี่
โคตรแม่น้อยหมวก
พวกกำลังต้องการงั้น
อันนี้เอื้อยเราซอยเนาะให้ซื้ออันปลาแดกเป็นนัวเอียงเครื่องใส่ในครัวเฮือนและในงานดองเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตู่ให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเอ้ยให้ห่างให้มี
แล้วก็ผูกแขนเบาแป๊บหนึ่งพันบาทเนาะซอยอันคู่สมรสใหม่เอ้า
กุศลนำกันจ้า
บอกเอาบุญให้คุณในเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อเอื้อยที่ซอยงานบ่แป๊บ ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อลำลำรวยๆให้สุขภาพเข้มแข็ง
เออให้
โชคให้มา
มันเออให้โชคให้มันกันละ
ยังอันนี้นะ
อ๋อนี่งาเฮาเบิดแล้วพี่น้องเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเนาะแล้วก็เฮาก็สิอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
ขอบใจเด้อเอื้อยเด้ อ
อันนี้งาเฮาฝากไว้ก่อนเอาไว้ดีๆเลยที่เงินน่ะ
ใครก็ว่าเอาช่องนะ
มีธงใส่อยู่บ่
เอานะ
บ่มีจ้ามีแต่เฮานี่แหละมีเอื้อย
ตายอ้าวบ่มีเอื้อยบ่เอา
เอออยากกินขนมพุ่นแล้วก็ขอกินน้ำไม่เท่าพุ่นแล้ว
ให้เงินแล้ว
นมก้อนนึงก็
ให้มันดีเด้อ
นี่พี่น้องนะว่าอยากอันให้อีแม่เฒ่านะซื้อเสื้อในที่มีสิบเรานี่เสื้อคลุมเราก็มีสิบ
ได้แล้วนี่ช้องโตคุณบาทนี่
อืม
บ่มีไผเอาบาทนี้ก็เก้าเขาพายไปเบิด
ย่านแต่เขาเจาะย่านแต่เขาเจาะพื้นเลยเนี่ยนะ
ถ้าเข้าบ่จอทั้งหน้า
กันเขาจะ เออเนาะลืมหูดซิบลืมหูดซิบเฮียตอนแปนซักเครื่องบังเอิญเนาะแต่ว่าเราก็อันนี้มาแล้ว อันนั้นลูกสาวเจแหละพี่น้อง
โอ้ย บ่เห็นก็บ่ต้องห่วงดอกเงิน
มันบ่แม่นจากลากด้วย
งานคิว
มัน
นะ
ต่อไปอ่ะ
หาได้
เราเราไปอาบน้ำไป
สิเป็นน้องรักเนาะ
พายไปโลด
อันน่ะ
ตัวปลาแหล่เราไปงานดองเขาเจ้ามื้อนี้ยังทันมา
เขาก็เลยโม่แสนหนึ่งเข้าไปจ้อย
<laughs> เด้ก็ได้มาใหม่แล้วไหลมาเทมา
เด็กน้อยลายได้อยู่วัดใหญ่นะ
ซ้ำสิเอา
เด็กน้อยแล้วเอา
กำลังอันมาเดินฟืนเดินไฟพี่น้องพูน
เอาได้
นี่
เอาเต้นแล้วพร้อมได้อัน
เราเอาไฟสปอตไลท์
ได้ไพ่พร้อม
โอ้ยบ่มีเลยอ้าว
สำบายเนาะเศร้าอันโตเต้นเรานะเราอันได้เศร้าไพ่พร้อมบ่ราคาเท่าไหร่นะ
จากบ่ฮู้บ่
ถามเราดูหาพอ
ราคาตัวไหนก็เท่ากันทั้งไพ่ทั้งเส้นเบิดเลยนะ
โอ้ยพอน้ำลาวแหละบ่แม่นเราก็น้ำผู้อื่น
เอาผ้าตะก้อนให้มันชุกข้างใน
เท่าใดพอ
คันบ่คือเห็นแล้วก็อย่า
<laughs>
สามสิบชุดละเช้ากับไล่เบิ่งหลังละห้าร้อยสองหลังละพันหนึ่ง
อ๋อ ไฟได้สะ
ประมาณสองพัน
ก็มาให้ซื้อ
อ๋อ ไฟนำให้ซื่อๆอ๋อ
ไพ่อันนี้ให้ซื่อ
เป็นของแถมบ่
และชาติ
โอ้ยดีขนาดเลย
ไพ่น่ะเป็นของแถม
เอิ้นใส่เอิ้นหาเอิ้นใส่บริการได้เด้อพี่น้อง
หากแต่ว่าเจ้าอื่นน่ะบ่ได้ไพ่เลยพี่น้อง
เออ เวลาอัน
อันนี้ก็บ่มีผู้อื่น
แต่แต่ว่าเราน่ะเป็นช่างไฟอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามีไฟเวลาอัน คือแบบว่าซื้อมาเตรียมในงานหั้นน่ะ ปกติเราเป็นคนที่แปลงไฟนำหมู่บ้าน
เราสิไปวางไว้ให้ทุกจุดเลย
อืมก็สะดวกสบายในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะสิบ่ได้งมมืด เห็นบ่เราไปบางงานน่ะบ่เห็นฮอดบ่มีไฟแม่น
อยู่นี่เป็นครัว
อันนี้เรือนครัวเนาะต้มเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นตื่มโลดลุงไข่แล้วออกนาบ่เพราะว่าเอาไปเอากล่องโฟมเอาหยังมา
เอาน้ำเอาอันหมอกระทะมาให้พวกกี้
นะจ๊ะ พี่น้องเรามีส่ำนี้แหละ
แต่
อย่าต่ำกันป้าเตียงสิบ่รู้บ่ตำหัวผักบัวเตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเลย
ถ้ามันอันนั้นแล้วข้าวสดมัน
ป้าแหล่เรามาแล้วจ้ะ
มันอยากนอกได้
ป้าป้าแสดงตัวป้า
มาแล้วค่ะ
เอฟ ซี เราหลายกระดอกกระเดือกงามงามเจเดลูกสามก็ยังงามเขาว่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอตังค์ได้ไหมคะ
ไม่ให้ค่ะมันหายาก
งามบ่คือบ้านคือเมือง
งามโพดงามโพงามบักโมงามบักแตงปิ้นล้างใช่ได้พี่น้องจะไปทางไหน
งามจนแมงวันตอม
ท่านเจ้านั่งท่านเจ้าห่มเจ้าก็ห่ม
เพิ่งจะออกแต่ช่วง เพิ่มได้พี่ มีล้างเท้าทาง
แม่ ป้าสากบางใหญ่นะ
เทใส่ใส่เนี่ย
ใส่นี่บ่บ่กี่
ชามใส่ผักซื่อ
ซ้ำใส่ผักบัวเขาเจ้าล้างมาแล้วแหละ
เอา เอา
เออ เขาให้เฮ็ดอะไรบอกพี่น้องมันแสบตา อันนี้ขวดน้ำเฮาเดี๋ยวมื้อเช้าให้อมน้ำไว้บ่
ๆข้าวอ่ะ
กีติโย
อืมอืมอืม
เอาแม่งยักเอ้าอีหยังวะ
ตาขั้วชีดแล้วบัดนี้
อืม
ไปก็ไปสั่งหอมบอก
มันแสบตาแล้ว
เฮ็ดแล้วแต่เช้าคือเฮ็ดหยังกระดูกมันก็คือบ่อบไว้
แม่เฮ็ดแล้วยังสิบ่แสบตา มันเป็นเคล็ดลับบอกเขาเจ้าพี่น้อง มันแสบตา
มันตายก็จะมัน
เครื่องน้อยมันบ่นะ
มันจะมันเป็นยังไงนะ
เจะซีเมื่อเราบอก เพิ่นก็มาซอยงานวัดที่แม่ย่าเพิ่นได้พี่น้องอดีตแม่ย่าเพิ่น
อย่ายำละลาย
ซอยได้ใส่มาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะนอนโคโลอยู่เฮือนเสาลอยบุญฮักกันย่างมานี่ ว่าเป็นหิวเข่าวเตียนย่างมานั่น บ่ได้ว่ามาซอย
ฮากะตื่นบ่
ดวงมันกำลังพาอีกได้นี่เขากำลังจะกิน
มาก็มาตอนเขาสิเฮ็ดกิน
ดวงกำลังพา ดวงฟ้าดวงน้ำฟ้า ดวงน้ำฟ้า
ดวงพาสวด
ดวงห้าเราบ่มีลบเนาะ
เดี๋ยวอันเขาเจ้ากำลังสิคั่วงัวอีกบัดค่ำเนาะ
ปั้นเครื่องทำน้ำยาขนมจีนท่านผู้ชม
เอามาหัวหน้า
อะไร
น้ำ
ไม่ใส่ขวด นี่ยัง ไม่
ได้นาทีค่ะ อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่ง ได้เขาเจ้ากำลังกินอยู่ข้างหลัง ตำมังหุง เป็นอะไรแกงทำไมแซ่บบ่ปะ
ข่อยกินหมูเด็ดๆเดี๋ยวข่อยเมื่อยค่ะบ่แม่น
มันพอแหลกโพด
มาแหละ
เจ้ามันแหลกอยู่เนี่ย
ตับตับมันพอบวบๆ
เราสิ อืม แต่ว่าใส่อันนี้นะมันหอมเนาะมันแซ่บแบบว่ามันเข้ากัน
โอ
เวลา
้
บ่ได้บดบ่สวรรค์
โทษเด้อพี่น้องปองไป
ไม่ได้บดจ้าเราสิเอาบวบวบซื้อแล้วเอาน้อยหนึ่งนะ เอาบวบอะไรไปต้มมันก็สิแบบ เจ้าลาบเยอะอย่างไง เดี๋ยวเด้อ เราแผนสูงแผนสูง
โอ้ยผักเหี่ย
ทางอีนะเพิ่นบอกว่าบ่ได้ฮู้ <laughs> ตอนนี้นะเพิ่นไปแล้ว
หายแล้ว หายแล้ว
เบิดตึกอันนี้บ่
ซาบซึ้งในรสหอมนะวัน
ซาบซึ้งในน้ำตา น้ำหัวนี่ ซอยแบบบ่ได้ซอยด้วยได้ยังซอยด้วยน้ำตานะคะนี่ มันบ่เสียได้เนี่ยมันบ่ได้เศร้าเด้อค่ะ
แน่หายเฮียนี่ฮัลโหลอันนี้
เฮาสิพอแล้วเด้อ ตะกี้เขาเจ้าบอกว่าให้อมน้ำมันเป็นเคล็ดลับ แต่อมมันก็บ่เซา เอาเปลือกมันมาเหน็บใส่ก็บ่เซา
เหม็นอย่าง
ไห้ออกมันก็เซา
ตรงนั้นอันนั้น
มันก็ลิ้น
พี่น้อง
ลิงลิง
ลิงไปลกออกไปเล่นน้ำปะ
ลิงขนาด ลิงเอ้ย
เอาไปขี่เรือไป ไปเยอะ
โอเคพี่น้องเนาะถาเบิ่งอันคุณแหละว่าซุมเฮาสิเฮ็ดอิหยังแหน่ตอนต่อไปเดี๋ยวซันสิได้ขออนุญาตลาบ่นี้เลยเด้อนะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บซอนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ไปแล้วสบายดี
สบายดี